สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ วันนี้จะพามาส่องบอนไอ้ไม่ใช่บอนสีสินะครับ เป็นไม้อีกประเภทหนึ่งเนาะนะครับอ่าเขาเรียกอะไรผมไม่แน่อะโลคาเซียหรือเปล่า ผม ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกอะไร แต่เขามีชื่อนะครับ มีชื่อมีนามว่ากวักด่างนะครับ กวักด่าง ด่างเหลืองด่างทองนะครับ กวักด่างใบโพเนาะ ถ้าใครหรือพี่ๆท่านไหนเนาะที่ติดตามคลิปนะครับ หรือว่าดูสวนผมบ่อยๆ จะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้มาไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้โพสต์มาขายหรือว่ากวักด่างใบโพอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามีพี่ๆนะครับ ทักเข้ามานะ มาถามอยู่ ถือว่าเดือนละ สองสาม ครั้งไหมเอาเอาไม่เยอะเกินเนาะเดือนละ สองสาม ครั้งได้ครับ อย่างเมื่อวานนะครับ ลงคลิปไปไม่รู้ว่าผมมาถ่ายตู้นี้หรือเปล่านะมีพี่ทักเข้ามาถามว่ามีกวักด่างใบโพไหม นะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่พอดีเลย กวักด่างใบโพนี่ครับเป็น อ่า ไม้อีกตัวหนึ่งเนาะที่ถือว่าสวยนะ ไม้ชื่อดีด้วยกวักก็คือเหมือนกวักเงินกวักทองเข้ามาเนาะตามความเชื่อของคนไทยเนาะ อ่าถ้าให้ผมอธิบายลึกผมอาจจะไม่ชำนาญนักเนาะผมยัง ยังไม่ได้หาข้อมูลนะพูดง่ายๆว่ามีคนทักถามเข้ามานะครับแล้วมีคนปิดไปแล้วสองต้นนะครับอ่าสองท่านเนาะคนละต้นนะครับซึ่งทีนี้ผมก็เอ๊ะมาทำคลิปนี้ดีกว่านะเพราะว่าไปทำคลิปบอนสีเยอะเลยนะครับเลยลองมาทำคลิปอ่ากวักด่างใบโพแล้วกันกวักด่างใบโพก็ถือว่าเป็นไม้ชื่อดีอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเป็นที่นิยมเลี้ยงนะครับ ไว้เป็นสิริมงคลเป็นอ่าไม้ประดับเป็นไม้ประจำบ้านนะครับ กวักอ่าก็เหมือนกวักเงินกวักทองเข้านะครับ ตามชื่อเขาเลยกวักด่างใบโพนะครับเหมือนกวักเงินกวักทองเข้าบ้านเข้าเรือนนะครับ อ่าเป็นชื่อไม้ที่เป็นสิริมงคลอีกต้นหนึ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการยกเข้ามา อ่าให้ดูนะครับ เดี๋ยวยกเข้ามาไว้ด้านนอกให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวพาดูโดยรวมก่อนนะครับ อันนี้ผมว่าถือว่าผมผ่าผ่าเป็นไม้ชิ้นตาเนาะพวกนี้เป็นไม้มีหัวเหมือนกันนะ เป็นไม้อ่าให้ลูกนะครับ เป็นให้ให้เป็นไข่นะคล้ายๆ พวก อ่าเขาเรียกช้างพวกช้างตระกูลช้างพวกอ่าพวกใบด่างอะไรเขาเรียกอะไรนะบอนกระดาษด่างเนาะก็คือให้ไข่มาเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้หรือว่าจะเป็นผ่าชิ้นตาก็ได้นะครับแต่ไข่ผมได้มาแค่ใบสองใบอย่างเงี้ยงอกงอกมาน่าจะเป็น อ่าต้นไหนผมไม่แน่ใจละไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ว่าผมได้ไข่มาสองใบอันนี้ น่าจะเน่าแต่ว่าชิ้นตาเนี่ยผมได้มาประมาณสิบกว่าต้นนะที่ผมผ่าไป สิบหรือยี่สิบผมไม่แน่ใจนี่ถือว่าไปเยอะแล้วนะมีคนมาเอฟไปเยอะมากๆนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ยังเป็นต้นเล็ก ๆ กระถางสี่ผมจำได้ว่าครั้งนั้นที่ผมบอกว่า อ่ะผมแบ่งปันอยู่เนาะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าตอนผมปล่อยไว้ต้นเท่าไหร่นะเล็กๆทีนี้ก็มีไม้ไซส์กระถางหกเหลืออยู่สี่กระถางนะที่แบ่งให้นะครับหากใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้มาขอดูรูปได้ครับ นี่ก็ออกไปหลายต้นนะวันวันนี้ก็ออกอ่าไปเมื่อวานเมื่อวานออกไปสองต้นมีท่านพี่ท่านหนึ่งโอนมาแล้วต้นหนึ่งนะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่ให้ดูโดยรวมนะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่สวยที่สวยมากแล้วก็แข็งแรงด้วยนะก้านเขาใหญ่พวกนี้ก้านเขาใหญ่แข็งแรงเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่เป็นไม้หน้าเขียวอ่า จะบอกว่าไงด่าง ด่างเขียวไหม <laughs> ด่างทองเนาะด่างเหลืองด่างทองแล้วกันไม้พื้นเขียวด่างเหลืองด่างทองที่สวยมากๆเลยมาดูต้นใหญ่กันครับอ่าให้ดูโดยรวมแล้วนะครับด้านในนี่ <coughs> มาดูเอกลักษณ์เขานะครับเอกลักษณ์เขาก็จะเป็นไม้คล้ายๆอ่าใบโพเนาะใบโพลักษณะอย่างนี้เนาะกวักด่างใบโพน่าจะสมชื่อเขาแหละนะครับมีลักษณะคล้ายใบโพเนาะแล้วก็มีเส้นยาวนะครับไล่ไปนี่ครับไล่ไปเหมือนคล้ายๆใบโพ เนาะนะครับแล้วเป็นไม้ที่มีพื้นเขียวเนาะอย่างนี้ครับเป็นไม้ที่มีพื้นเขียวอย่างนี้นะครับพื้นเขียวเข้มแล้วก็ออกด่างเหลืองด่างทองนะครับกระจายทั่วใบเลยนะครับจัดอยู่ในกลุ่มประไม้จัดอยู่ในกลุ่มไม้ประเภทไม้ด่างเนาะ นะครับน่าจะใช่นะ <laughs> เพราะว่าทุกคนก็เจอสวนไหนนะครับคลิปไหนหรือว่าร้านไหนเขาก็เรียกกวักด่างนะครับกวักด่างนะมันจะมีด่างขาวด่างเหลืองด่างทองเนาะของผมจัดอยู่ในประเภทไม่แน่ใจว่าด่างทองไหมแต่ผม ดูผมก็เลยเรียกรวมๆไปว่าด่างทองนะครับด่างเหลืองด่างทอง เพราะว่าอันนี้ผมซื้อมาจากป้าป้าผมเองนะครับซื้อตั้งแต่ตอนกระแสแรงๆนะเป็นชิ้นเป็นชิ้นไม้ไม้ไม้ผ่าตาครับงอกมาแค่นี้เป็นเป็นหน่ออย่างเงี้ยงอกมาเป็นหน่อใบไม่กลางนะ พันห้านะครับที่ผมได้มานะอันจริงๆเรื่องจริง <laughs> ตอนนั้นกระแสแรงๆคุณแม่อยากได้ครับไหลไปตามกระแสเหมือนกันคุณแม่นะครับ ก็แต่ผมไม่ไม่ได้นิยมเลี้ยงแบบนี้เนาะก็เลย มีแค่ต้นเดียว <laughs> ก็เลยมีแค่ต้นเดียวอย่างนี้ครับแต่ว่าป้านี่ชอบไม้ตระกูลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นช้างพวกไหลโคงไหลขาวอะไรของแกเนี่ยอ่าปะกงปะกายดาวโอ้ยมีเยอะนะแกเล่นไปพวกตระกูลไม้ประเภทนี้ครับแต่ผมไม่ได้เล่นผมเล่นบอนสีเพราะชอบบอนสีเนาะ อ่าสีสันเขาหลากหลายดีนะเล่นบอนสีเอาตามผมเลี้ยงตามที่ตัวเองชอบชอบก่อนไม้อื่นก็อันนี้ก็ซื้อให้คุณแม่ครับอันนี้ก็เลยมีติดสวนไว้หนึ่งต้นนะครับ นี่ นะครับสวยสวยนะใคร ที่สนใจนะครับทักทายมาสอบถามได้นะมีต้นใหญ่ที่เป็นไซส์กระถางหกเหลือให้อยู่สี่กระถางนะครับ วันนี้ก็มีคนโอนมาแล้วเช้านี้นะครับหนึ่งกระถางอ่าและอีกหนึ่งกระถางแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยววัน วันพฤหัสเช้าเดี๋ยวโอนให้เป็นลูกค้าเก่าด้วยเป็นลูกค้าประจำนะครับ แสดงว่า <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกใช่ไหมน่าเงินเดือนน่าจะออก วันที่สิบเจ็ดพอดีมั้งน่าจะใช่นะครับ เออเห็นขอโอนวันที่สิบเจ็ดวันพฤหัสเนาะนี่สวยสวยเป็นไม้ตัวนี้ก็สวยมากๆแล้วก้านแข็งแรงด้วยครับดูสิด่างลงก้านเลยนะ ดูนะครับเขาด่างลงก้านสวยมากเลย ก็คือว่าถือว่าเป็นไม้ที่สวยนะ นะครับเป็นไม้ที่สวยไม่ใช่ว่า ไม่ชอบหรือว่าเลี้ยงไม่ได้เลยนะ ผมก็ชอบไม้ทุกตัวที่มีเอกลักษณ์นะครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกเล่นผมก็เน้นบอนสีเนาะ เพราะว่าสีสันเขาจะโดดเด่นกว่านะ สีสันเขาเยอะกว่านะครับ นี่ นี่อีกตัวหนึ่งที่สวยนะครับอ่ะ มาดูลูกๆด้านในหน่อย อันนี้ก็ยังเหลือสามกระถางผมยังไม่ได้อัพนะ ยังไม่ได้อัพครับ ซึ่งตอนนั้นดินปลูกหมดนะ นี่ต้นโตๆแล้วล่ะนะครับ โตมากๆแล้ว ถ้าอัพกระถางเขาน่าจะโตพุ่งเร็วกว่านี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะ ได้เอาไปอัพกระถางแล้วล่ะนะครับเหลือสามกระถางเล็กๆแต่พวกนี้ยังไม่ได้ปล่อยหรอกยังเล็กไป อันนี้ปล่อยไม้ไซส์กระถางหกไปเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะ เหลืออยู่สี่เหลือห้ากระถางอ่าเหลือห้ากระถาง ดูผิดนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับอ่า หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามได้หรือว่า ทักเข้ามาขอดูรูปขอดูวิดีโอได้เนาะนะครับอ่า ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวน Baiball caladium นะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ หากอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็สามารถทักมาได้ทางเพจหรือว่า LINE หรือว่าโทรมาสอบถาม หรือว่าใต้คอมเมนต์ ที่ช่องได้นะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ด้วยกวักด่างสวยๆต้นนี้นะครับ นะครับ ไปก่อนนะครับที่คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม